สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารตอนบ่ายๆกับพี่น้องค่ะ ข้าวนอกนาเพิ่งกลับมาถึงบ้านกับพี่น้อง เพิ่งกลับมาถึงบ้านจากทำงานกับพี่น้องค่ะแล้วข้าวนอกนาแวะวันนี้ วันนี้ข้าวนอกนาแวะไปที่ตลาดนัดกับพี่น้องค่ะโอ้ยวิ่งกัน <laughs> ฝนมันตกพี่น้องดูสิฝนมันตกค่ะพี่น้องค่ะดูสิ ฝนปลึบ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 อยู่มันตก มันตกแรงเมื่อกี้ข้าวนอกนาไม่ได้ซื้ออะไรเลยซื้อ ได้แค่มะนาวมาสองถุงกับพี่น้องมะนาว ถุงละ1 ยูโร10 ลูกสองถุง มะนาวแบบสีเหลืองเลมอนกับอะไรนะมะนาวสีเขียวเหมือนบ้านเราถุงนึง นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลกอันเป็นที่รักนะคะ เข้าสู่ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้อง โอ้ยดูอากาศมันเป็นอย่างนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ นี่แหละบ่ายกว่าบ่าย2 โมงกว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะยังไม่3เลยแต่มันก็จะมืดอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวข้าวนอกนาขอตัวก่อน ไปทานข้าวสักนิดนึงไม่รู้มีอะไรมีอะไรก็ทานในนั้นแหละพี่น้องค่ะข้าวนอกนาไม่ค่อยหิวหรอก แล้วทีนี้ เดี๋ยวข้าวนอกนาจะไป คุยกับพี่น้องอีกก็คุยทุกวันเนาะคิดถึงนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการค่ะพี่น้องค่ะเจอข้าวนอกนาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็ตอนนี้มืดอีกแล้วค่ะพี่น้องเมื่อกี้ตอนข้าวนอกนาถ่ายให้พี่น้องดูข้างนอกมันยังไม่มืด <laughs> พอตอนนี้มืดอีกแล้วมืดไวจริง ๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวนอกนาใส่เสื้อคล้ายๆกันทุกวันค่ะพี่น้องแต่ไม่ใช่ตัวเดิม แต่เสื้อคลุมอย่างเงี้ยตัวเดิมค่ะพี่น้องเสื้อคลุมเนี่ยซักบ่อยไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะนั่นเลยค่ะ ใส่เสื้ออุ่นๆอยู่ในบ้านนะคะ พี่น้องหน้าหนาวพอดีข้าวนอกนา ยืนพับผ้าอยู่ค่ะพี่น้องยืนพับผ้าเช็ดตัวอยู่ว่าจะเก็บผ้าเช็ดตัว ก็เลยมาคุยกับพี่น้องเฉลยข้าวนอกนามีเรื่องจะมาบอกพี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะคะ ว่า เรื่องของที่เนเธอร์แลนด์กับพี่น้องค่ะเรื่องเนเธอร์แลนด์ข้าวนอกนาพับผ้าเช็ดตัวแล้วก็ผ้าเช็ดหน้าข้าวนอกนานึกขึ้นมาได้ต้องมาบอกแล้วแหละบอกความลับ เรื่องนี้ไม่มีใครเคยพูดบอกเลยค่ะพี่น้องไม่มีข้าวนอกนาว่าไม่มี <laughs> ไม่เคย ไม่รู้นะไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินใน YouTube ไม่เคยได้ยินว่าคนไหนมาพูดแต่ข้าวนอกนาจะพูดกับพี่น้องค่ะ พี่น้องทราบไหมคะ คนเนเธอร์แลนด์น่ะ คนเนเธอร์แลนด์เอาที่เนเธอร์แลนด์นะเอาแต่ที่เนเธอร์แลนด์แล้วกันคนเนเธอร์แลนด์อ่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ พี่น้องขาเขาเวลาเขาเข้าห้องน้ำอ่ะเขาเข้าห้องน้ำไปถ่ายหนักถ่ายเบาอะนะพี่น้องเขาไม่มีน้ำฉีดก้นนะ ไม่ใช้น้ำฉีดก้นจะใช้กระดาษทิชชู่ที่เป็นม้วนนั่นแหละค่ะเช็ดเอาค่ะพี่น้องเช็ดเอา เช็ดเอา บางคนก็ นั่นแหละก็มีกลิ่นออกมานะบางคนนะพี่น้อง เป็นไงรู้ไหมคะบางคนอ่ะตอนที่เข้านอกนาไป บ่อยเลยไปฟิตเนสอ่ะพี่น้องในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะบางทีเข้านอกนาก็ไปเร็วเวลาเข้าไปในกลุ่ม ในห้องที่ทำยกเวฟหรือว่าขี่จักรยานรอบโลกอะไรอย่างนี้เข้านอกนาก็ไปนั่งอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนกับพี่น้อง พอไปนั่งอยู่นะบางคนนะผู้หญิงอะนะก็มาถอดผ้าอยู่ใกล้ๆเข้านอกนานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยกลิ่นแรงมากเลยเพราะว่าเขาไม่ล้างส่วนตรงนั้นทั้งหมดเลยนะส่วนน้องสาวแล้วก็ส่วนก้นน่ะนะเขาไม่ได้ล้างทั้งวันค่ะพี่น้องค่ะเขาไม่ได้ล้างทั้งวัน ก็เลยมันเหม็นมันมีกลิ่นตุเหม็นจริงๆนะข้าวนอกนาไม่ได้ว่าเขานะพี่น้องมันเรื่องจริงเพราะว่าเจอกับข้าวนอกนา ข้าวนอกนานั่งอยู่เห็นอุ้ยอะไรมันมีกลิ่นอะไรหันไปดูมายืนอยู่ข้างๆข้าวนอกนานี่แหละก็ยืนเปลี่ยนเสื้อผ้าไงครับพี่น้องก็มาจากออฟฟิศแล้วก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าของเขานะ ใส่ชุดสปอร์ตก็นั่นแหละข้าวนอกนา มาเล่าให้ฟังแล้วผู้ชายเนเธอร์แลนด์เวลาเขาเข้าห้องน้ำเข้าอะไรก็เหมือนกันนะเขาก็ใช้เช็ดก้นนะเวลา ถ่ายหนักหรือว่าถ่ายเบา ปีเสร็จเขาก็เช็ดเอากระดาษเช็ดนะ กระดาษชำระที่เป็นม้วนๆนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วพี่น้องทราบไหมคะเรื่องนี้ ข้าวนอกนาว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศเนเธอร์แลนด์นะ ในยุโรปหลายประเทศนะพี่น้องแต่เอาที่เนเธอร์แลนด์แล้วกันที่ข้าวนามั่นใจแน่นอนเลยค่ะพี่น้อง ผู้หญิงเนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้องผู้หญิงเนเธอร์แลนด์นะ ที่ข้าวนอกนาไปทำงานอะไรข้าวนอกนาคลุกคลีกับเขาในบ้านถึงได้รู้ไงครับพี่น้องกะเรื่องจริง เวลาเขาล้างก้นเขาเช็ดก้นนี่นะ เราคนไทยนะพ่อแม่สอนให้เราล้างก้นคือว่าล้างกับน้ำเลยอะนะล้างกับน้ำแล้วมือขวานี่จับกระป๋องใช่ไหมคะ หรือ จับฝักบัวแล้วก็ล้างแล้วก็มือซ้ายก็ล้างนะจริงไหมพี่น้องพูดตามความจริงนะมือซ้ายก็ถูๆนะให้มันสะอาด ตามซอกตามมุมนะคะพี่น้องขาทุกคนน่ะนะ ตั้งก้นตั้งส่วนน้องสาวแล้วก็ส่วนก้น ก็ล้างให้สะอาดมันจะได้ สุขภาพดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นจริงไหมคะพี่น้องล้างจนสะอาดกันเลยนะ แต่คนเนเธอร์แลนด์อ่ะผู้หญิงเนเธอร์แลนด์ไม่นะพี่น้องก็จะล้างก่อนอะไรรู้ไหมเนี่ยข้าวนอกนากำลังพับผ้าเช็ดตัวอยู่ เนี่ยอย่างนี้แหละ ก็ชุบน้ำแล้วก็ เขาบิดให้หมาดๆค่ะพี่น้องบิดให้หมาดๆค่ะ แล้วก็เอาไปเช็ดส่วนน้องสาวของเขาอะค่ะ พี่น้องขาไปเช็ดส่วนน้องสาวของเขาเช็ดกับผ้าเนี้ยล้างให้หมาดๆนะคะ พี่น้องเนี่ยเช็ดกับผ้าเนี้ยแต่ผ้านี้ที่ข้าวนอกนาเอามาให้ดูนะข้าวนอกนาไม่ได้เอาไปเช็ดส่วนนั้นนะคะ พี่น้องข้าวนอกนาเช็ดหน้านะของข้าวนอกนาข้าวนอกนาชุบน้ำแล้วเช็ดหน้า ถ้าข้าวนอกนาจะเช็ดส่วนล้างส่วนข้างล่างน้องสาวข้าวนอกนาจะเข้าไปในห้องอาบน้ำแล้วเอาฝักบัวและล้างเหมือนคนไทยล้างทั่วไปนะข้าวนอกนาว่า ถึงนั่นแหละก็เอาผ้านี้เลยค่ะพี่น้องไปเช็ดเอ้ย มันจะสะอาดตรงไหนวะพี่น้องว่าไหม มันจะหาสะอาดตรงไหนล่ะถ้าเอาผ้านี้ไปชุบน้ำแล้วก็บิดให้มันหมาดแล้วก็เอามาเช็ดอ่ะตามซอกซอยอ่ะพี่น้องซอกซอยอ่ะมันมีจริงไหมล่ะ ที่ส่วนน้องสาวของเราอ่ะนะพี่น้องนะมันจะมีซอกซอย แต่เขาเช็ดกับใบนี้จริง ๆ นะ เนี่ยยังไม่มีใครเคยมาบอกนะข้าวนอกนามาบอกนะข้าวนอกนาอยากจะบอกว่าพี่น้อง ถ้าไปบ้านคนเนเธอร์แลนด์นะบังเอิญนะพี่น้องคนไทยหรืออยากอะไรมาเที่ยวเนเธอร์แลนด์บังเอิญมีเพื่อนแล้วนำไปเที่ยวบ้านเพื่อนของคนเนเธอร์แลนด์เข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย อย่าเอาผ้านี้มาเช็ดหน้าเด็ดขาดนะพี่น้องผ้านี้ เขาเช็ดน้องสาวของเขาค่ะพี่น้องขาเขาเช็ดส่วนนั้นของเขานะคะ ผ้านี้แหละ ผ้านี้แหละเขาเช็ดส่วนนั้นของเขากับพี่น้องขาเขาไม่ได้เอามาจะเช็ดหน้าเหมือนข้าวนอกนานะนี้ข้าวนอกนาจุบบางทีก็เช็ดหน้าเช็ด นั่นเลยค่ะพี่น้องขาข้าวนอกนาอยากจะมาบอกพี่น้องให้ทราบว่า ระวังนะผ้านี้ไปตรงไหนอะอย่าเอามือเปล่าไปจับนะพี่น้องเฮ้ย <laughs> แค่คิด ก็คลื่นไส้อีกแล้วค่ะพี่น้องขาจริง ๆ นะเนี่ยป้าเนี้ยถ้า มาที่บ้านคนเนเธอร์แลนด์ อย่าไปจับเด็ดขาดเลยในห้องน้ำก็หอไปเช็ด ส่วนที่เป็นน้องสาวเขาข้างล่างกับพี่น้อง นั่นเลยค่ะบังเอิญข้าวนอกนากำลังเก็บผ้าเช็ดตัว เก็บผ้านี้อยู่ข้าวนอกนาก็เลยทำคลิปให้พี่ๆน้องๆทราบกับพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องโอเคค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวมันซียาวเกินไปอีกกับพี่น้อง <laughs> โจเลยนะผ้านี้นะ เขาเช็ดน้องสาวกับพี่น้อง อย่าไปจับไปต้องนะ อย่าไปจับเจ้านะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบ คลิปนี้ของข้าวนอกนานั้น ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไอ้ข้าวนอกนาด้วยนะคะพี่น้องกดติดตามด้วยและอย่าลืม กดไลค์ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ